แฟนๆเฮสนั่นพระเอกดังหวนคืนวงการรอบ2ปี รับงานแสดงอีกครั้ง เสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติ กลับมาโลดแล่นรับงานในวงการบันเทิงเต็มตัวแล้วสำหรับพระเอกหุ่นแซ่บจางกียงแจงคียาง หลังหายหน้าหายตาจากวงการไปนาน 2 ปีในที่สุดจางกียงก็กำลังจะมีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องใหม่ให้ได้ติดตามกัน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าจางกียงได้รับการทาบทามให้พิจารณาซีรีส์เรื่อง I'm Not a Hero กระทั่งล่าสุดมีสื่อรายงานว่าจางกียงตัดสินใจรับบทนำซีรีส์แล้วประกบคู่กับนักแสดงสาวชอนูฮีเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซี healing romance จางกียงจะรับบทเป็นฮิกยองฟูชายที่สูญเสียพลังจิตเนื่องจากโรคสมัยใหม่ ชอนูฮีรับบทโดดาแฮผู้หญิงผู้ถูกช่วยชีวิตจากคนที่ไม่เห็นหน้าจากเหตุไฟไหม้ ผลงานของผู้กำกับ Snowdrop Sky Castle Mirror of the Witch โดยจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำเดือนหน้านี้แล้ว